หลุดข้อมูลวงในลับสุดๆ4ข้อสัญญาเลิกของพ่อหม้ายลือสนั่นเมียเก่ายังไม่เซ็น ทำเอาไฟลุกโชนกับกระแสข่าวลือดราม่าเดือดนางเอกสาวฉกสามีชาวบ้านที่ทำเอาโลกโซเชียลนะครับสงสัยถึงปมที่ยังคาใจในเรื่องต่างๆล่าสุดในรายการเผ็ดมันบันเทิงครับโดยมีพิธีกรสุดแซ่บอย่างแอนนาทีวีพูและสาวแพทณปภานะครับเผยข้อมูลสุด exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนพร้อมวอนงดคอมเมนต์ชื่อ โดยก่อนหน้านี้ครับฝ่ายชายออกมาบอกผ่าน IG ว่าอย่าใช้คำว่าหย่าเพราะไม่มีการจดทะเบียนสมรสกัน และไม่มีการจัดงานแต่งเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปในครอบครัว แต่ล่าสุดนะครับกลับมีคนเอาภาพออกมาแฉ เป็นรูปของการจับมือและใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำเอาหลายคนนั้นสงสัยภาพดังกล่าวใช่งานแต่งหรือเปล่าด้านแอนนาพิธีกรยังเผยต่ออีกว่าข้อมูลนี้ได้มาจากวงใน มันมีข้อสัญญาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางฝ่ายชายเองเคยออกมาบอกว่าไม่มีการจดทะเบียนสมรสและในการเลิกก็มีข้อสัญญาตกลงกันแต่ลือว่าฝ่ายหญิงนั้นยังไม่ได้เซ็นด้านข้อสัญญาก็คือข้อแรกเมื่อให้สัญญาแล้วภายใน1เดือนนับแต่วันนี้ต้องพาบุตรและตนเองออกจากบ้านเลขที่จุดๆๆไปทันที ข้อที่2ตามที่ได้อยู่กินด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีบุตร2คนทั้ง2คนได้ทำข้อตกลงสัญญาเลิกกันฝ่ายชายฝ่ายหญิงตกลงทำสัญญาเลิกเป็นสามีภรรยานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้อที่3ฝ่ายชายนั้นต้องไปจดรับบุตรทั้งสองโดยชอบธรรมภายใน7วัน ทั้งสองปกครองร่วมกัน และข้อที่4ฝ่ายหญิงจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายบุตรทั้งสองคนโดยฝ่ายชายนั้นจะส่งค่าเล่าเรียนประกันสุขภาพประกันชีวิตให้บุตรจนกว่าบุตร21ปี เรียกว่างานนี้คงต้องรอฟังคำชี้แจงอีกทีแล้วครับงานนี้ครับก็เรียกว่าเป็นข้อมูลวงในแบบสุด exclusive สุดๆกับ4ข้อสัญญาเลิกเมียของพ่อหม้ายไฮโซ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ